วันนี้นะคะเด็กติดเที่ยวก็จะมาทำพิซซ่ากันที่ร้านอาหารบ้านพันไม้ค่ะ
จับตรงไม้ครับ
แรกเรามาเริ่มที่การนวดแป้งกันก่อนนะคะ
เอาไม้พายมา
แป้งให้นะครับ ถ้าไม่ติด
เอาโรยแป้งให้มันแบบ
ถ้าเกิดว่ามันติดก็มันก็ติดด้าน
ให้มันไม่ติด ให้มันลื่นๆอ่ะ
อ่ะเลยครับเรา
ว้าว ได้เป็นวงกลมตามขนาดที่ต้องการแล้ว จากนั้นก็ได้เวลาเอาเข้าเตาแล้วค่ะ แต่ก่อนเอาเข้าเตา เราต้องอย่าลืมเอาส้อมจิ้มเนื้อแป้งก่อนนะคะ เพื่อให้แป้งสุกง่ายแล้วก็ทั่วถึงค่ะ ก็ได้เวลาแต่งหน้าพิซซ่าแล้ว
เดี๋ยวพี่แล้วพี่ใส่ตรงกลางให้แล้วน้องทาน
โหเหมือนเกมแต่งหน้าพิซซ่าเลยอะ
เหลือขอบไว้ให้พี่นิดนึงนะตอนเข้าเตา
ครูเลือกแต่งหน้าพิซซ่าฮาวายเอียนปูอัด
เที่ยงหน้าเดียว
ชั้นแรกเริ่มทาซอสมะเขือเทศลงไปก่อนนะจ๊ะ
โอเค ได้แล้วครับ ขอชีสหน่อย ชีสแผ่นหนึ่ง
จากนั้นก็วางชีสแผ่นลงไป
พี่ได้ยัง ดูด้วยดูด้วย
ถ้าอยากยืดเยอะก็ใส่เยอะหน่อยนะ
เวลาสุกขยับ มีซ่อนค่ะ
กระจายให้ทั่วเลยนะครับ วางทั่วๆเลย
ตามด้วยแฮม สับปะรด แล้วก็ปูอัด
อ่ะให้ให้น้องหยิบฝั่งนี้จะได้ไม่ไม่เมื่อยแขน
วางเรียงกันเป็นรูปนาฬิกาเลยก็ได้นะจ๊ะ สุดท้ายโรยชีสเป็นอันเสร็จสิ้น โรยเยอะๆเลยนะ แล้วเข้าเตาอีกครั้ง รออีกเพียง สิบ นาทีเท่านั้น ก็จะได้พิซซ่าหน้าฮาวายเอียนปูอัด หน้าตาน่ารับประทานแบบนี้เลยค่ะ
หนูทำพิซซ่าเองค่ะ
หน้าอะไรเอ่ย
หน้าบัวอาชีส
ทำยากไหม
เพื่อนๆคนไหนอยากจะมาทำพิซซ่าเหมือนกับเรา มาได้ที่บ้านพันไม้ จังหวัดปทุมธานี แต่ว่าเขาเปิดแค่เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะคะ ตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย หรือจะมานั่งชิวๆริมน้ำ พาครอบครัวมาพักผ่อนในวันหยุดสุดสัปดาห์ พ่อแม่ก็นั่งชิลดูลูกๆทำกิจกรรมไปค่ะ สบายไหมล่ะ